ทองเลนและอานุภาพแห่งกรุณา ทองเลนในภาษาธิเบตหมายถึงการให้และรับ เป็นวิธีการที่มีประโยชน์และทรงอานุภาพที่สุดวิธีหนึ่ง เมื่อคุณรู้สึกว่าตัวเองจมอยู่กับตัวเอง ทองเลนจะเผยให้คุณเห็นสัจธรรมแห่งความทุกข์ของผู้อื่น หากจิตใจของคุณถูกปิดกั้น ทองเลนจะทำลายพลังต่างๆ ที่ปิดกั้นจิตใจของคุณ และหากคุณรู้สึกหมางเมิน กับคนที่เจ็บปวดรวดร้าวต่อหน้าคุณ หรือขมขื่นท้อแท้ ทองเลนจะช่วยให้คุณพบ และเผยรัศมีแห่งความรัก รักที่แผ่มาจากธรรมชาติเดิมแท้ของตัวคุณเอง ทองเลนเป็นวิธีปฏิบัติที่มีประสิทธิภาพมาก ในการทำลายการยึดติดหลงไหลในตัวตน อันเป็นรากเหง้าของความทุกข์ทั้งมวลของเรา และเป็นรากเหง้าแห่งความกระด้างในจิตใจ วิธีปลูกความรักและกรุณา ก่อนที่จะฝึกทองเลน คุณต้องรู้จักบ่มเพาะ ความกรุณาในตัวคุณ กรุณาคือการปรารถนาที่จะช่วยเหลือให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ การทำเช่นนั้นยากกว่าที่เรามักนึกถึงกัน เพราะแหล่งกำเนิดแห่งความรักและกรุณาของเรานั้น บางครั้งก็ซุกซ่อนจนเราหาไม่พบ และเราอาจไม่มีหนทางเข้าถึงมันได้ ยังโชคดีที่มีการคิดค้นวิธีกรุณาภาวนาขึ้นมาหลายวิธี เพื่อปลุกความรักที่แฝงเร้นในตัวเรา วิธีการเบื้องต้นนี้ได้คัดเลือกมาจากบรรดาวิธีการที่มีอยู่มากมาย เพื่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุด คุณสามารถน้อมจิตทำตามคำแนะนำพร้อมๆกับฟังคำบรรยาย ตามวิธีต่างๆได้เลย ขอให้คุณอยู่ในท่าที่สบาย อยู่ในสถานที่ปลอดภัย หายใจเข้าออกลึกๆช้าๆ สัก สองถึงสาม ครั้ง แล้วน้อมจิตทำตามวิธี วิธีปลูกความรักและกรุณา วิธีที่หนึ่ง เมตตากรุณา ให้น้ำพุได้หลั่งไหล เมื่อเราเชื่อว่าเราไม่มีความรักมากพอ มีวิธีที่ช่วยในการค้นพบ และปลุกมันขึ้นมา ขอให้คุณสำรวมจิต และสร้างภาพในใจ เพื่อรื้อฟื้นความรักที่บางคนได้มอบให้แก่เรา อันเป็นความรักที่เราประทับใจอย่างยิ่ง อาจเป็นความรักในวัยเยาว์ก็ได้ โดยจารีตประเพณี คุณถูกสอนให้นึกถึงแม่ และความเสียสละที่แม่ได้ให้แก่คุณมาตลอดชีวิต แต่หากคุณมีปัญหาในเรื่องนี้ คุณอาจคิดถึงปู่ย่าหรือตายาย หรือใครก็ได้ที่มีน้ำใจเอื้ออาทรต่อคุณอย่างลึกซึ้ง ระลึกถึงเหตุการณ์ตอนที่ท่านแสดงความรักแก่คุณอย่างแท้จริง และคุณรู้สึกได้ถึงความรักของท่านอย่างแจ่มชัด ขอให้คุณปล่อยความรู้สึกดังกล่าว ผุดขึ้นในใจคุณ ให้ใจคุณได้รับทุกสัมผัสแห่งความรักนั้น ให้ความกตัญญูแผ่ซ่านในใจ เมื่อคุณทำเช่นนั้น ความรักของคุณจะแผ่ออกไปเองถึงบุคคลนั้น แล้วคุณก็จะระลึกได้ว่า แม้คุณอาจไม่รู้สึกว่า คุณได้รับความรักเพียงพอ แต่ก็เคยมีคนรักคุณอย่างแท้จริง การระลึกรู้ถึงความรู้สึกเช่นนั้นในขณะนี้ จะช่วยให้คุณรู้สึกอีกครั้งว่า คุณมีค่า คุณมีค่าควรแก่ความรัก คุณเป็นคนน่ารักโดยแท้ และขณะนี้หัวใจของคุณได้รับรู้สัมผัสของความรักแล้ว ความรักได้เติมเต็มอยู่ในหัวใจคุณ ขอให้หัวใจของคุณเปิดกว้าง และให้ความรักหลั่งไหลออกมา ให้แผ่กระแสคลื่นความรักนี้ ไปถึงทุกๆชีวิต เริ่มจากคนที่ใกล้ชิดคุณมากที่สุด แล้วก็แผ่รัศมีแห่งความรัก ไปยังเพื่อนๆ และคนคุ้นเคย คนแปลกหน้า หรือแม้แต่คนที่คุณไม่ชอบ หรือมีปัญหาด้วย แม้กระทั่งคนที่คุณอาจมองว่าเป็นศัตรู ในที่สุด ขอให้คุณแผ่ความรักไปทั่วทั้งจักรวาล ให้ความรักนี้ไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ ความรักนี้มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีขอบเขต คุณจะพบว่าวิธีปฏิบัติวิธีนี้ เปิดเผยน้ำพุแห่งความรัก ด้วยการเปิดทำนบแห่งเมตตาที่อยู่ในใจคุณ คุณย่อมพบว่า วิธีนี้ช่วยบันดาลใจให้เกิดกรุณา ธรรมะข้อหนึ่งที่พระศรีอริยเมตไตร ได้มอบแก่ท่านอสังขะก็คือ น้ำแห่งกรุณา หลั่งไหลไปตามลำธารแห่งเมตตา วิธีปลุกความรักและกรุณา วิธีที่สอง กรุณา เห็นตนเสมอผู้อื่น วิธีที่มีอานุภาพในการปลุกความกรุณาคือ เห็นคนอื่นไม่ต่างจากตัวเราเอง องค์ทะไลลามะกล่าวว่า ถึงที่สุดแล้ว มนุษย์ทุกคนก็ล้วนเสมอเหมือนกัน ต่างประกอบด้วยเนื้อ กระดูก และเลือด เราทุกคนล้วนรักสุข เกลียดทุกข์ นอกจากนั้นเราต่างมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ที่จะได้รับความสุข กล่าวอีกนัยหนึ่ง พึงระลึกว่า ในฐานที่เป็นมนุษย์เราทุกคนล้วนเสมอเหมือนกัน วิธีนี้ให้สมมุติว่าคุณกำลังมีปัญหากับคนที่คุณรัก เช่น บิดาหรือมารดา สามีหรือภรรยา คู่รักหรือเพื่อน จะช่วยได้มากหากคุณมองอีกฝ่าย ไม่ใช่ฐานะที่เขามีบทบาท อันเป็นมารดาหรือบิดา หรือสามีภรรยา แต่มองว่าพวกเขาเป็นคุณอีกคนหนึ่ง เป็นมนุษย์อีกคนที่มีความรู้สึกเช่นเดียวกับคุณ มีความรักสุขเกลียดทุกข์เช่นเดียวกับตัวคุณ การคิดถึงบุคคลอื่นว่าเป็นคนจริงๆเหมือนคุณจริงๆ จะทำให้คุณเปิดใจกว้างต่อเขา และทำให้คุณเกิดปัญญามากขึ้น ว่าจะช่วยเขาได้อย่างไร หากคุณเห็นคนอื่นว่าเป็นเหมือนคุณ จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณเปิดกว้าง และทำให้ความสัมพันธ์นั้นมีความหมายใหม่และไพบูลย์กว่าเดิม ลองนึกสิว่าหากสังคมและประเทศชาติ เริ่มที่จะมองอีกฝ่ายแบบเดียวกัน ในที่สุด เราก็จะเริ่มมีฐานที่มั่นคงสำหรับสันติภาพในโลก และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ วิธีปลุกความรักและกรุณาวิธีที่สาม กรุณา นึกเราเป็นเขา เมื่อมีคนทุกข์ร้อน และคุณจนปัญญาไม่รู้ว่าจะช่วยเขาได้อย่างไร ให้นึกว่าคุณอยู่ในสภาพเดียวกับเขา จินตนาการให้กระจ่างชัดเท่าที่จะทำได้ ว่าคุณจะทำอย่างไรหากคุณประสบความทุกข์ยากเหมือนเขา ถามตัวคุณเองว่า ฉันจะรู้สึกอย่างไร ฉันอยากให้เพื่อนปฏิบัติต่อฉันอย่างไร ฉันต้องการอะไรจากเขามากที่สุด เมื่อนึกว่าคุณเป็นเขาแบบนี้ ความชื่นชมที่คุณมีให้กับสิ่งเดิมๆ คือตัวคุณเองนั้น จะย้ายเป้าไปเป็นความชื่นชมผู้อื่น ดังนั้นการนึกว่าตัวเองตกที่นั่งเดียวกันกับผู้อื่น จึงเป็นวิธีที่ทรงอานุภาพมาก ในการคลายความติดยึดหลงไหลในตัวตน และเปิดใจแห่งกรุณาออกมา วิธีปลุกความรักและกรุณาวิธีที่สี่ ใช้เพื่อนเป็นผู้ปลุกเร้ากรุณา วิธีหนึ่งที่ได้ผลมากในการปลุกจิตให้มีกรุณาต่อบุคคล ที่กำลังประสบความทุกข์ก็คือ จินตนาการว่าเพื่อนรักที่สุดของเรา หรือคนที่คุณรักมากๆ ตกอยู่ในสภาพเดียวกับบุคคลคนนั้น จินตนาการว่าพี่น้องของคุณ บุตรสาว บิดา มารดา หรือเพื่อนสนิทที่สุดของคุณ ประสบความเจ็บปวดแบบเดียวกัน หัวใจของคุณจะเปิดกว้างเอง และกรุณาในใจคุณจะถูกปลุกขึ้นมา อะไรเล่าที่คุณต้องการนอกไปจากการช่วยเหลือเพื่อนของคุณ ให้เป็นอิสระจากความทุกข์ทรมาน จากนี้ก็น้อมนำกรุณาที่ผุดขึ้นในใจคุณ โอนถ่ายไปให้แก่บุคคลที่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณ คุณจะพบว่า เกิดความรู้สึกอยากช่วยเขาขึ้นมาเอง และคุณสามารถน้อมนำกำกับกรุณานั้นได้ง่ายขึ้น การจินตนาการนี้ยังช่วยเยียวยาญาติหรือเพื่อนสนิทของคุณด้วย เพราะคุณนึกถึงเขา คิดถึงเขาด้วยความรักและกรุณา ไม่ว่าเขาจะเจ็บปวดหรือทุกข์ทรมานด้วยเรื่องอะไรก็ตามในอดีต หรือกำลังประสบในปัจจุบัน หรือจะต้องประสบในอนาคต การที่พวกเขาเป็นอุปกรณ์ในการปลุกเร้าความกรุณาในใจคุณ แม้ว่าจะเพียงชั่วขณะ จะเป็นบุญกุศล และก่ออานิสงส์แก่ตัวเขามาก โดยเหตุที่เขามีส่วนช่วยเปิดกรุณาในใจคุณ และเอื้อให้คุณช่วยเหลือผู้อื่น หรือผู้ใกล้ตายด้วย กรุณาบุญกุศลจากการกระทำนั้นย่อมคืนสู่เขา คุณอาจอุทิศบุญกุศลที่เกิดจากการกระทำนั้นๆ ให้แก่เพื่อนหรือญาติที่ช่วยคุณเปิดหัวใจแผ่กว้าง และคุณอาจปรารถนาให้เขาเป็นปกติสุข ภาวนาให้เขาปลอดพ้นจากความทุกข์ในอนาคต นี้เป็นการแสดงกตัญญูต่อเพื่อน และเพื่อนอาจประทับใจ และขอบคุณคุณเช่นกัน หากคุณบอกเขาว่า เขาได้ช่วยคุณปลุกกรุณาขึ้นมาในใจคุณ กรุณานั้นมีอานิสงส์ สามารถเยียวยาทุกคนที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าผู้ที่บังเกิดกรุณาขึ้นในใจ ผู้ที่เป็นปัจจัยให้กรุณานั้นบังเกิดขึ้น หรือผู้ที่ได้รับกรุณานั้น กรุณาเป็นแก้วสารพัดนึก ซึ่งแผ่รัศมีแห่งการเยียวยารักษา ไปทุกทิศทุกทาง วิธีปลุกความรักและกรุณาวิธีที่ห้า วิธีบำเพ็ญกรุณาภาวนา การปลุกอานุภาพแห่งกรุณาในตัวเรานั้นไม่ง่ายเสมอไป มีวิธีที่ง่ายที่สุด เป็นวิธีที่ดีที่สุดและลัดตรงที่สุด แต่ละวันชีวิตได้ให้โอกาสแก่เรามากมาย ในการเปิดหัวใจของเรา ขอเพียงแต่เราใช้โอกาสนั้นให้เกิดประโยชน์ โดยใช้ภาพแห่งความทุกข์ของผู้คนที่คุณได้เห็น ได้พบเจอ ภาพใดภาพหนึ่งในบรรดาภาพเหล่านี้ สามารถเปิดใจของคุณให้รับรู้ความจริงอันเจ็บปวดอย่างยิ่งในโลก ให้ภาพเหล่านั้นเปิดใจคุณเถิด อย่าให้ความรักและความโศกเศร้าที่เกิดขึ้นนั้นสูญเปล่า ขณะที่คุณรู้สึกว่าความกรุณาผุดขึ้นในใจ อย่าปัดทิ้งหรือเมินเฉย เพื่อจะได้กลับคืนสู่สภาวะปกติโดยเร็ว อย่ากลัวหรือรู้สึกเสียหน้าเพราะความรู้สึกดังกล่าว หรือให้สิ่งอื่นมาดึงความสนใจออกไปเสีย หรือปล่อยให้ความรู้สึกนี้กลายเป็นความเฉยชา จงมีความอ่อนไหว ใช้กรุณาที่ผุดโพล่งอย่างแจ่มใสอย่างรวดเร็ว ให้เกิดประโยชน์ จดจ่อความรู้สึกนั้น และเพ่งพินิจให้ลึกซึ้ง บ่มเพาะเพิ่มพูน และน้อมกรุณานั้นให้หยั่งลึกลงไป ด้วยการทำเช่นนี้ คุณจะตระหนักว่า คุณเคยได้มืดบอดต่อความทุกข์มากเพียงใด และตระหนักว่าความเจ็บปวดที่คุณได้สัมผัส หรือเห็นขณะนี้นั้น เป็นเพียงเสี้ยวส่วนน้อยนิดของความเจ็บปวดในโลก สรรพสัตว์ทุกหนแห่งล้วนมีความทุกข์ ปล่อยให้ใจของคุณเข้าหาความทุกข์เหล่านั้น ด้วยกรุณาที่เป็นธรรมชาติและไร้ประมาณ และน้อมนำกำกับกรุณานั้น เพื่อปลดเปลื้องความทุกข์ทุกหนทุกแห่ง โดยมีพระพรของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เป็นปัจจัยหนุนส่ง กรุณาเป็นสิ่งยิ่งใหญ่และประเสริฐกว่าความสมเพชเวทนามากนัก ความสมเพชมีความกลัว ความหยิ่งทะนง และความปั้นปึ่งเป็นรากเหง้า บางครั้งก็รวมถึงความรู้สึกพอใจอยู่ลึกๆว่า โชคดีที่ไม่ใช่ฉัน สตีเฟนเลอไวน์กล่าวว่า เมื่อความกลัวของคุณสัมผัสกับความเจ็บปวดของคนอื่น มันจะกลายเป็นความสมเพช แต่เมื่อความรักของคุณสัมผัสกับความเจ็บปวดของคนอื่น มันจะกลายเป็นกรุณา ดังนั้นการฝึกให้เกิดกรุณาก็คือการรู้ว่าสรรพสัตว์ล้วนเหมือนกัน และทุกข์คล้ายๆกัน คือการให้เกียรติผู้ที่มีความทุกข์ และรู้ว่าคุณไม่ได้แยกขาดหรือเหนือกว่าใครเลย ดังนั้นปฏิกิริยาประการแรกของคุณเมื่อเห็นคนอื่นมีทุกข์ จึงมิใช่เป็นแค่ความสมเพชเวทนา แต่เป็นความกรุณาอย่างลึกซึ้ง คุณรู้สึกเคารพหรือแม้กระทั่งขอบคุณเขา เพราะบัดนี้คุณรู้ว่า ใครก็ตามที่กระตุ้นให้คุณเกิดกรุณา โดยมีความทุกข์ของเขานั่นเองเป็นตัวปลุกเร้า แท้จริงแล้วเขาได้มอบของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะเขากำลังช่วยคุณให้เพิ่มพูน คุณภาพจิตที่สำคัญที่สุดสำหรับการบรรลุปัญญารู้แจ้ง นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมในทิเบต เราจึงพูดว่า ขอทานที่กำลังขอเงินคุณ หรือหญิงชราที่เจ็บป่วย ซึ่งกำลังบีบคั้นหัวใจของคุณ อาจเป็นพระพุทธเจ้าที่แปลงองค์มาปรากฏอยู่บนเส้นทางชีวิตของคุณ เพื่อช่วยให้คุณเจริญเติบโตด้วยกรุณา และเพื่อจะได้เข้าสู่กระแสพุทธภาวะ วิธีน้อมนำกำกับกรุณา เมื่อคุณเพ่งพิจารณากรุณาอย่างลึกซึ้งเพียงพอ คุณจะเกิดความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า ที่จะปัดเป่าความทุกข์ของสรรพสัตว์ และเกิดสำนึกรับผิดชอบอย่างเฉียบคม ต่อภารกิจอันสูงส่งนี้ ดังนั้นจึงมีสองวิธีในการกำกับกรุณาและทำให้มีพลังขึ้นมา วิธีแรกคือ การสวดมนต์ถึงพระพุทธเจ้า และพระอรหันต์ทั้งหลายจากก้นบึ้งของจิตใจ ว่าขอให้ทุกสิ่งที่คุณทำ ทั้งความคิด คำพูด และการกระทำ จงก่อประโยชน์แก่สรรพสัตว์ และยังเขาให้เกิดบังเกิดสุข ดังคำสวดที่ยิ่งใหญ่บทหนึ่ง ที่ว่า ขอให้ข้าพเจ้าเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น อธิษฐานขอให้คุณเป็นประโยชน์แก่ทุกคนที่คุณพบปะ และคุณช่วยให้ความทุกข์และชีวิตของเขาแปรเปลี่ยนไป วิธีที่สองซึ่งเป็นวิธีที่ใช้ได้ทั่วไป ก็คือน้อมนำกำกับกรุณาใดๆก็ตาม ที่มีต่อสรรพสัตว์โดยอุทิศกุศลกรรม และการปฏิบัติธรรมทั้งหลายของคุณ เพื่อความผาสุกของสรรพสัตว์ โดยเฉพาะให้เกิดความรู้แจ้ง เมื่อใดที่คุณเพ่งพินิจกรุณาอย่างลึกซึ้ง ความประจักษ์แจ้งจะบังเกิดกับคุณ วิธีเดียวเท่านั้นที่คุณจะเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นอย่างถึงพร้อม ก็คือการที่คุณเกิดปัญญารู้แจ้ง จากจุดนี้เอง ความมุ่งมั่นอันแรงกล้าและความรับผิดชอบต่อทุกชีวิตจะบังเกิดขึ้น พร้อมๆกับความปรารถนาอันเปี่ยมด้วยกรุณา ที่จะรู้แจ้งเพื่อประโยชน์ของสรรพสัตว์ ความปรารถนาที่เปี่ยมด้วยกรุณานี้เรียกว่าโพธิจิต โพธิหมายถึงความรู้แจ้ง และจิตหมายถึงใจ ดังนั้นคำแปลนี้จึงได้ว่า จิตใจของผู้รู้แจ้ง การปลูกและพัฒนาจิตใจของผู้รู้แจ้งก็คือ การบ่มเมล็ดพันธุ์แห่งพุทธภาวะอย่างต่อเนื่อง และเมื่อเราบำเพ็ญกรุณาจนถึงพร้อม และไม่เลือกที่รักมักที่ชัง เมล็ดพันธุ์เหล่านี้จะผลิดอกออกอย่างงดงาม กลายเป็นพุทธภาวะ และแล้ว โพธิจิตก็จะเป็นน้ำพุต้นกำเนิด และรากฐานแห่งมรรคาทางจิตวิญญาณ ด้วยเหตุนี้ในธรรมเนียมปฏิบัติของธิเบต จึงสวดมนต์ด้วยความเร่งร้อนว่า ผู้ที่ยังไม่เกิดโพธิจิตอันล้ำค่า ขอให้บังเกิด ผู้ที่บังเกิดแล้ว ขอให้โพธิจิตนั้น งอกงามยิ่งขึ้นเป็นลำดับ ท่านพาทรุนลิมโปเช สรุปรวมการฝึกฝนทั้งหมดเกี่ยวกับโพธิจิต อันเป็นความปรารถนาที่จะบรรลุโพธิญาณ เพื่อประโยชน์ของสรรพสัตว์ ดังคำกล่าวของพระศรีอริยเมตไตร การฝึกฝนนี้เริ่มด้วยการน้อมใจให้เกิดเมตตา กรุณา มุทิตาและอุเบกขา ต่อสรรพสัตว์ไม่มีประมาณ ด้วยการภาวนาอย่างลึกซึ้ง คุณสามารถพัฒนาคุณสมบัติทั้งสี่ประการนี้ให้เจริญงอกงาม จนถึงขั้นที่ไร้ขอบเขต จากนั้น โพธิจิตจะบังเกิดขึ้น ในผู้ที่โพธิจิตยังไม่บังเกิด เพราะสิ่งนี้ได้นำคุณมาถึงจุดที่ถูกกระตุ้น ด้วยความปรารถนาอย่างสุดจิตสุดใจ ที่จะรับผิดชอบผู้อื่น และดังนั้นจึงตั้งจิตมั่น ที่จะปลุกหัวใจแห่งโพธิจิต ด้วยการฝึกฝนในสิ่งที่เรียกว่า การฝึกให้มองตนเสมอเหมือนกับผู้อื่น จากนั้นก็ให้นึกว่าเราเป็นเขา ซึ่งรวมถึงการทำทองเลน และในที่สุดก็มองผู้อื่นว่า มีความสำคัญยิ่งกว่าตัวเราเอง โพธิจิตกรรมคือ การพัฒนาให้ถึงพร้อมซึ่ง กรุณา ศีล ขันติ วิริยะสมาธิ ปัญญา โดยให้ธรรมทั้งหมดนี้แผ่ซ่าน ไปด้วยญาณทัศนะที่หยั่งถึงสัจธรรม นี่คือมรรคาแห่งโพธิจิต หรือแนวทางปฏิบัติเพื่อก่อให้เกิดจิตที่เปี่ยมด้วยกรุณาและปัญญา ด้วยเหตุที่เป็นการกระทำเพื่อประโยชน์สุขของสรรพสัตว์ การปฏิบัติดังกล่าว จึงเป็นทางสายตรงสู่พุทธภาวะ